มาจัดร้านกันค่ะทุกคน
ตั้งใจทำมาแล้ว
ก็ต้องตั้งใจจัดด้วยนะคะ
เมนูไหนอยู่ตรงไหนต้องจำให้ได้
แต่ละเมนูเขาจะมีที่ของเขาค่ะ ถ้าเราไปย้ายที่นะ
ค่ะ
ลูกค้าหาไม่เจอเลยล่ะค่ะนี่อากาศร้อนขึ้นแล้วนะคะคนเป็นยังไงกันบ้างคะทำงานเหนื่อยไหมเราเองรู้สึกเพลียๆตั้งแต่เช้าแล้วล่ะค่ะ
ช่วง ทุกคน ส่วน
ก็ยังหันไปบอกกับพ่อแดงว่าวันนี้รู้สึกเหนื่อยๆนะ
ค่ะ
คงเร่งมากไม่ได้ แต่ถึงเราจะเร่งไม่ได้ แต่เราก็ทำไม่หยุดนะคะ ค่อยๆทำตามกำลังทำไปเรื่อยๆ แล้วในที่สุดงานก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ผ่านไปอีกหนึ่งวันค่ะ วันนี้ต้องขอตัวพักก่อนแล้วพรุ่งนี้ค่อยทำต่อค่ะ